เอาละครับ สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะฮะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้ดีว่าผมเนี่ยก็เล่นเกม One Punch Man เนี่ยมานานมากๆแล้ว น่าจะประมาณ 1 ปีกว่าๆเลย เริ่มตั้งแต่เมตาสุ่มโบรอสตัวดำตัวแรก แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆจนถึงเจ้าด้วงอาชูร่าคาบุโตะผมก็ยังเล่นเกมนี้อยู่ ซึ่งช่องของเราเนี่ยก็ทำเกม One Punch Man เนี่ยน่าจะ 100 กว่าคลิปได้แล้วมั้ง ตัวผมเองเนี่ยก็เลยคิดว่ามันอาจจะถึงเวลาแล้วก็ได้ที่คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปสุดท้าย ผมเองก็อยากจะเก็บเรื่องราวทุกๆอย่างที่เกิดขึ้น ให้เป็นความทรงจำที่ดีกับผมและก็ของทุกคน สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะบอกว่าเรื่องทั้งหมดที่ผมพูดในวันนี้นั้น มันเป็นเรื่องโกหก เพราะว่าวันนี้คือวัน April Fool Day ว้ายโดนหลอก ถ้าคุณอยากเติมเกมแบบคุ้มจัดๆต้องที่นี่เลยเย้ Richmanshop เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% โดยมีแอดมินบริการดูแลคุณตลอด 24 ชั่วโมง เพียงแอดไลน์ @richmanshop อ๋ออย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะ หรือหยิบมือถือขึ้นมาสแกนได้เลย และตอนนี้เนี่ยเขาก็มีบริการเติมเกมผ่านเว็บด้วย เติม One Punch Man หรือเกมอื่นๆคุ้มกว่าเติมเอง บริการ 24 ชั่วโมงต้อง Richmanshop <coughs> เอาเลยครับ สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมอีกรอบหนึ่ง ในเดือนที่มีโค้ด OPM SPRING ว้าว very good เพชรฟรี โอ้โหแล้วนี่มันอะไรกันนี่ โคตรมหาด้วงตอนนี้ได้บุกเซิร์ฟเวอร์ของ One Punch Man แล้วอย่างนั้นเหรอยืนอะไรกันเต็มไปหมดเลยเนี่ยคุณผู้ชมดู โอ้โหโคตรจะเยอะ เอาละแต่ก่อนที่คุณผู้ชมจะไปรับชมคลิปกันต่อ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องผมด้วย ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมกันเลย let's go และนี่ก็คือตั๋วดำของผมที่มีอยู่ในตอนนี้ 70 ใบท่านเองคุณผู้ชม ซึ่ง 70 ใบเนี่ยเราต้องหาเพิ่มอีก 110 ถึงเราจะได้การันตี แล้วดูนี่ครับคูปองมีแค่ 180 ผมบอกเลยนะว่าไม่พอแน่ๆ วันนี้เราจะต้องทำการเติมเพิ่ม และถ้าอยากเติมเกมก็อย่าลืมนึกถึง Richmanshop กันด้วย แหมเมื่อนึกถึงปุ๊บเนี่ยก็ต้องเติมซะหน่อย เอาละคุณผู้ชมเติมเงินเรียบร้อยแล้ว ก็รับมาเลย 639 คูปองกับ 116 แบงค์เยี่ยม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 ซึ่งผมเติมไปเท่านี้เนี่ยก็ไม่รู้จะพอหรือเปล่านะ แต่ผมว่ามันไม่น่าจะพอ มันต้องได้เติมเพิ่มแน่ๆ เอาละคุณผู้ชมไปที่ market กันก่อนเลย แพ็คแรกแพ็คสุ่มอัญเชิญจำกัดเวลา 69 บาท 12 ใบ โอ้ my god มันต้องแบบนี้ดิแล้วก็แพ็คต่อไปคุณผู้ชม แพ็คสุ่มอัญเชิญโชคดี step ที่ 1 99 บาท ที่มีสิทธิ์ลุ้น 11 ใบ โอ้โห วันนี้มันวันอะไรกันครับเนี่ย ถึงมันจะเป็นวัน April Fool Day แต่ GM ก็ไม่โกหกเรา เพราะว่าเราเติมไปไม่มีเกลือ แพ็ค step ที่ 2 209 บาท 22 ใบ โอ้โห เยี่ยมจริงๆ GM ไปต่อกันที่แพ็ค step ที่ 3 349 บาท 33 ใบไหม เฮ้ยมันเริ่มไม่ดีแล้วว่ะคุณผู้ชม มันเริ่มอาการจะแย่ ผมว่าไม่ดีแน่ๆใจเย็นก่อนนะโปรเต้ แพ็กสุ่มอัญเชิญโชคดี อันที่ 4 699 บาท 66 ใบไหม เฮ้ย มันไม่ใช่แล้วผมว่ามันไม่ใช่เดี๋ยวผมจะไปแลกตัวนี้นะคุณผู้ชมอีก36ใบ 7,900 เพชรโอเคตอนนี้เรามี129ใบแล้วอีก51ใบคุณผู้ชม51ใบเท่านั้นมาดูกันว่า51ใบนั้นจะจบที่แพ็คสุ่มอัญเชิญโชคดี5ได้หรือเปล่าแพ็คมันเริ่มแพงมือมันเริ่มสั่น979บาทไปเลย let's go เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยคือจะให้แต่เพชรผมไม่ได้นะแบบนี้คือมันไม่ใช่แล้ว GM คือหลอกให้ผมดีใจแค่2แพ็คแรกแล้ว 3-4 แพ็คที่เหลือคือเป็นเพชรหมดเลยอ่ะเกินไปหรือเปล่าผมว่าวันนี้ผมหลอกเก่งนั่นนะ GM ยังหลอกเก่งกว่าผมอีกเลยเอา MVP ไปเลยแพ็คสุ่มอัญเชิญ step ที่6 1,200 ไม่เอาแล้วเพชรขอร้องล่ะแล้วก็ไม่เอาเศษด้วยกดไปเลยคุณผู้ชมฮึบโอ้โห26ใบ <laughs> รู้สึกว่าที่เราเติมไปมันจะไม่พออย่างนั้นแหละต้องไปเติมเพิ่มอีกแล้ว เอาล่ะคุณผู้ชมรอบ2ผมได้ไปทำการเติมเพิ่มมาแล้วไม่รู้มันจะพอหรือเปล่านะเนี่ยเติมเพิ่มอีก3แพ็คเลยก็ขอให้จงเป็นแพ็คสุดท้ายเถอะนะ GM วัน April Fool Day อย่ามาหลอกกินตังกันอีกเลยเอาล่ะแพ็ค step ที่7แพ็คสุ่มอัญเชิญโชคดีให้มันสมกับเป็นชื่อแพ็คเลยสิว่ามันต้องโชคดี 2,100 166 ใบ เยี่ยมจบกันสร้างมากับมือเพชรเป็นหมื่นครับคุณผู้ชมในคลิปนี้ดูเอาเหอะเพชรมีไม่เป็นพิธีมีสิ้นสุดเอาเป็นว่าคลิปนี้เราเติมเท่านี้ก่อนดีกว่านะแล้วเราก็ไปแลกไอ้เจ้านี้ไอ้พวกนี้แลกอีก10ใบก็ยังไม่พอขาดอีก15ใบคุณผู้ชมแพ็ค step ที่8ใช่ไหมเก็บไว้ก่อนเลยละกันนะเดี๋ยวอาจจะมาสุ่มให้ดูคลิปหน้าเพิ่มอีกแต่ว่าคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนเอาเป็นว่าเรามาซื้อแพ็คนี้กันดีกว่าคุณผู้ชมแพ็คอัญเชิญจำกัดเวลาแต่อันนี้ไม่มีโชคดีไอ้อันโชคดีแล้วมันโชคไม่ดีมันไม่น่าชื่อว่าโชคดีซื้อเนี่ยคุณผู้ชม3อันเพื่อที่จะได้รับ18ใบกดไปเลยครับคุณผู้ชมอาชีพฟิงครบแล้ว183ใบแล้วมันก็ได้เวลาที่เราจะไปสุ่มเจ้าด้วงกันแล้วผมบอกกันเลยนะคุณผู้ชมผมเกลือมากๆกับการสุ่มแพ็คผมจะไม่ยอมเกลือ2ที่เด็ดขาดตรงนี้ผมจะต้องได้หินปลุกตื่นแล้วก็หินพัฒนาให้ได้เยอะที่สุดแต่หินปลุกตื่นเยอะๆนะจะได้ทำด้วงขั้น2แล้ว rate อัญเชิญก็เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมเหมือนเขาจะอัป rate ให้กับอาชูร่าคาบูตุเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเอาล่ะไม่พูดเยอะเพราะว่าโดนไปเยอะแล้วแต่ถ้าใครยังไม่กดไลค์เนี่ยก็อย่าลืมนะกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยถ้าพร้อมแล้วอาชูระโบโต สุ่มไปเลยครับคุณผู้ชม10ครั้งแรกมาแล้วครับคุณผู้ชมไซตามะกระโดดเข้าไปเหมือนเดิมแล้วใช้ถู3วึ่งวึ่งแล้วก็วึ่งครั้งที่3คุณผู้ชมแล้วกดเข้าไปจังหวะนี้ซัดเข้าไปเต็มๆที่อุกกาบาตแล้วก็สีทองออกมาหรือเปล่ารอบแรกไม่เป็นไรเกลืออยู่แล้วครับส่วนใหญ่ผมสุ่มรอบแรกไม่เคยได้อะไรดีเลยและครั้งนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นผมเริ่มจะตัดท้อแล้วนะ GM ใช่ป่าวว่าตัดพ้อพัดพอสุ่มอีก10ครั้งไปสิคุณผู้ชมเอา SR สีทองมาให้พ่อให้ได้1วึ่ง2วึ่งและ3วึ่งปื้ยเอาว่ะรอบนี้มีครั้งมีกระตุกมีแหลกยังไงเครื่องมันไม่ดีหรือเปล่าโอ้โหสรุปเป็นที่เน็ตของเราเองเงียวได้เศษมาอีก3เศษคุณผู้ชมรอบที่3ครับไปลุยกันเลยไหนๆก็จะสุ่มทั้งทีแล้วก็ขอดีๆหน่อยไม่ได้อะ GM ขนาดแพ็คยังให้เกลือ1วึ่ง2วึ่ง3วึ่งอันนี้ขอแบบสีทองมารอบที่3ได้ไหมให้มันใจชื้นสีทองสีทองสีทองหายไปไหน หรือว่าวันนี้มันจะไม่ใช่วัน April Fool Day มันคือวัน April Fool เกลือ ไปกันต่อรอบที่ 4 คุณผู้ชมอย่าไปยอมแพ้ แม้จะผิดหวังใครได้กล่าวไว้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน 1 วึง 2 วึงและ 3 วึงสูตรสุ่ม3วึงของเรากำลังเข้าสู่โลกไซตามะแล้วซัดเข้าไปมาคือสีทองรอบที่ 4โอ้วินเวียนศีรษะคล้ายจะเป็นลมไม่ต้องการยาดมต้องการอุกกาบาตสีทอง สุ่มไปต่อรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ไม่ต้องไปสนใจมันคุณผู้ชมขอให้แค่สีทองมันออกมาเยอะๆก็พอสูตร3วึงของเราวันนี้ใช้ไม่ได้ผลเลยวะเนี่ยหรือว่าเจมส์เขาแก้บั๊กไปแล้วว่ามาเหอะสีทองโอ้โหคุณผู้ชมเอาซะแบบว่าอยากได้สปอนเซอร์ยาดมเข้าเลยทีเดียวกดสุ่มต่อไปแบบไม่ย่อท้อแบบอาชูร่าคาบุโตะที่มันกำลังจะได้มาในไอดีผม1วึง 2วึง 3วึงคอยได้รอบนี้ขอให้มันออกสักทีสีออกสักทีสีทองหนึ่งกี่ทองหนึ่งทองโอเคหนึ่งทองแล้วเป็นไอ้เหรียญกลมๆอ๋อไม่ใช่อันนี้เป็น SR คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเจนเย็นเจนเย็นต่อไปนี่แหละเป็นเหรียญกลมๆเหรียญกลมๆเหรียญเอ้ยสวยนั่นแหละได้รับหินปลุกตื่นไอเหรียญนี่แหละที่ผมต้องการสวยสวยสวยขออีกนะขออีกเอาว่ะโปรเต้ใจมันเริ่มมาว่ะใจมันเริ่มฮึกเหิมมันก็ต้องเดินต่อสู่3วึงของเราเหมือนเดิมครับ1วึง2วึงและ3วึงกดไปที่3ไปไซตามะรอบนี้สีทองอีกสีทองอีกสีทองมาเรื่อยๆโอ้โหเกลือโอเคคุณผู้ชมได้เศษไปอีก5เศษไปกันต่อเลยหมาคุณผู้ชมสุด1วึง2วึงและ3วึงชาร์จพลังกดเข้าไปครับแล้วหมัดนี่ซัดเข้าไปเต็มๆที่อุกกาบาตเหมือนเดิมแล้วยังไงสีทองโล่งโจ้งมันยังได้อยู่โปรเต้เพราะเราได้มาแล้ว1อันคอยนี้เจ้าไซตามะพยายามเข้า1วึง2วึง3วึงไปเลย รอบนี้ยังไง วันนี้มันยังไงกันมันเนี่ยกดไปต่อครับคุณผู้ชม3วึงสูตร3วึงมันได้ผลเสมอมันมักจะได้ผลเสมอนี่โอ้โหมาแล้วสูตร3วึงอีกหนึ่งครั้งแล้วยังไงคุณผู้ชมสีทองออกมาแบบนี้น้องเล็กของฉันได้รับการดูแลจากนายแล้วน้องเล็กเหรอหมายถึงไอ้นั่นเหรอตัวอะไรครับเนี่ยโอ้โห Tank Top Master ยังหลุด rate ออกมาได้ใน Tank Top Master ซึ่ง Tank Top Master ผมทำ7ดาวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้ามันอัปเดตมาเนี่ยอาจจะทำ10ดาวได้เลยก็ได้นะตอนนี้โอ้โหไม่รู้จะได้เยอะไปไหนถึงมันจะออกสีทองก็จริงแต่ว่ามันออกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยสูตรสามบึงไปต่ออย่าบอกนะว่าจะเป็นสีม่วงอีกแล้วจะกลับมาสีม่วงอีกแล้วใช่ไหมนั่นไงไม่ผิดคาดไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับฉันนี่แน่มาหือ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 โอ้ย นี่มันอะไรกันครับเนี่ยผมเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะยี่เยี่ยมเนื้อขอสักตัวไปได้เหรอขอสักเหรียญหนึ่งไม่ได้เหรอนี่ ซัดเข้าไปคุณผู้ชมขอสักเหรียญเดียวเฮ้ยมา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 หนึ่งอันขอเป็นเหรียญขอเป็นเหรียญขอเป็นเหรียญโอเคคุณผู้ชมได้หินมาก็ยังโอเคโอเคโอเคสุ่มก็ไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่นี่ มาเร็ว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 หนึ่งทองหนึ่งทองอย่านะอย่าอาชูระคาบุโตะอาชูระคาบุโตะอย่า ชัดเลย ตัวที่ผมไม่อยากให้มันมาที่สุดก็คือตัวนี้ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยขอเป็นเหรียญไม่ได้หรือไง สุ่มจะหมดอยู่แล้วคุณผู้ชมเหลือ10รอบสุดท้ายไปครับคุณผู้ชมขออีกสักหนึ่งทองเหอะหนึ่งทองเหอะ GM นะขอร้องแล้วจะไม่ขออะไรอีกแล้วนะบนโลกใบนี้นะ30,000ชาร์จหมัดชาร์จสักครึ่งชั่วโมงแล้วปล่อยเข้าไปนี่ทองไหมอ่ะทองไหมอ่ะทองไหมอ่ะไม่ทองโอเคจบเลยสงสัยจะชาร์จนานไปหน่อยเอาละคุณผู้ชมสุ่มครบ180 ครั้งแล้ว มารับของรางวัลกันเลยรับมาแล้วหินปลุกตื่นอาชูราคาบุตุเปิดใช้เปิดใช้เปิดใช้แล้วก็เปิดใช้แล้วก็ได้เวลาปลุกตื่นอาชูราคาบุโตะเฮ้ยมันเขียนคาบุโตะจริงๆนะคาบุโตะเลยอ่ะแบบโต๊ะอ่ะแบบเป็นโต๊ะตู้เตียงอ่ะมาแล้วคุณผู้ชมนี่หมัดซัดจีนอสเข้าไปกระเด็นแล้วซัดเข้าไปอีกทีแบบเรียกว่าสแมชนี่อาชูร่าคาบุโตะต้องเรียกคาบุโตะด้วยนะเรียกคาบุโตะไม่ได้และในคลิปนี้ผมก็คงต้องขอจบไปด้วยโฉมหน้าของอาชูร่าคาบุโตะสุดหล่อเท่ที่กินตังโปเต้ไปไม่รู้เท่าไหร่